รื่องของ การร้องเรียน ของ กลุ่มเครือข่ายนะครับของภาคประชาชน ที่ปกป้องทรัพยากรธรรมชาตินะครับซึ่งขณะนี้ได้เดินทางมาจากในพื้นที่ของภาคใต้คือหลายจังหวัดนะครับกรณีที่มีการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ที่ ป่าสงวน ที่ของกรมอุทยานรวมทั้งที่สาธารณะ จนเกิดทำให้เกิดภัยพิบัติในภาคใต้ล่าสุดเก้าจังหวัดที่เกิดทั้ง น้ำท่วมและแผ่นดินและแผ่นดินถล่มนะครับซึ่ง กลุ่มที่รับผลกระทบและก็ติดตามเครือข่ายหลายจังหวัดนะมีจากภูเก็ตพังงาและสุราษฎร์ธานีได้เดินทางมายื่นหนังสือต่อพรรคเพื่อไทยและก็ ยื่นต่อผมนะครับในฐานะโฆษกพรรคหัวหน้าพรรคและก็ท่านนายกยิ่งลักษณ์ซึ่งขณะนี้เดี๋ยวผมก็จะรับหนังสือซึ่งจากการตรวจสอบล่าสุดจากเอกสารร้องเรียนก็มี หลายจังหวัดนะครับหลายพื้นที่แต่น่าสุดมีแปลงหนึ่งที่น่าสนใจคือมีการบุกรุกในที่ดินหาดฟรีดอมบีชนะครับ อยู่ที่ที่ดินป่าสงวนแห่งชาติเขานาคเกิด ตำบลกะรนอำเภอเมือง เอ่อ ซึ่งเป็นซึ่งอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นรอยต่อติดกับตำบลป่าตองอำเภอกะทู้ด้วย ซึ่งปรากฏว่ามีการนำที่ดินป่าสงวนแห่งชาติไปออกเอกสารสิทธิ์แล้วก็มีการขายกัน ในราคา สองพันแปดร้อย ล้าน ซึ่งล่าสุดจากหนังสือร้องเรียนก็พบว่ามี การตรวจสอบโดยปปท.ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับและพบว่าที่ดินที่มีการออกเอกสารสิทธิ์ในลักษณะที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติมีเนื้อที่ หกสิบห้า ไร่ แล้ว ในการร้องเรียนพบว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจังหวัด รวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงในจังหวัดรวมทั้งข้าราชการเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วน่าจะเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุน ในการออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบซึ่งเรื่องนี้นะครับ ก็มีการแนบเรื่องที่ปปท.ได้มีการตรวจสอบแล้วก็มีการ ทำความเห็น ส่งสั่งส่งส่งไปยังหน่วยงานแต่ปรากฏว่า มันยังล่าช้า เหมือนกับน่าจะมีการช่วยเหลือในการที่จะปกป้อง ผมเองก็จะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งโดยจะรับเรื่องร้องเรียนและก็จะมีการลงพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับในการตรวจสอบหลายพื้นที่เช่น ที่หาดฟรีดอมบีช ตำบลกะรนนะครับ อำเภออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตรวมถึงในพื้นที่ของบ้านกู้กูอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเหมือนกันนะครับคือมีทั้งอดีตนักการเมือง มีทั้งข้าราชการระดับสูงนะครับเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่ง บ้านกู้กูเนี่ยอยู่ตำบลรัชดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งเนื้อที่ในการครอบครองอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่อง ที่มีการครอบครองน่าจะไม่ชอบ มีการร้องถึงการออกสคหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นลักษณะสคหนึ่งบินในบางแปลงนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพราะถือว่าทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะครับไม่ว่าป่าก็จะมีความสำคัญต่อพี่น้องประชาชนวันนี้ก็ถือว่าประชาชนเองก็ เป็นผู้ปกป้องแทนจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐซึ่งอันนี้ผมก็จะมีการตรวจสอบนะครับและจะมีการลงพื้นที่ถ้า มีมูลนะครับก็จะนำเรื่องนี้ เข้าสู่คณะกรรมาธิการปปช แต่ที่ผมเป็นกรรมาธิการอยู่นะครับต่อไปนะครับ